จาก episode ก่อนหน้านี้
ก้มลง
นี่มันแสงอะไรเนี่ย
ก็ปีศาจแห่งความฝันอย่าหวังจะทำร้ายสองพี่น้องคู่นี้ได้
ลำแสงของอัลฟายิงไปที่ปีศาจแห่งความฝัน
เจ้าเหมียวนี่อันตราย ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไว้ก่อนละกัน
หายไปแล้ว
หลังจากนั้นเด็กๆก็กลับมาที่บ้าน อัลฟาได้เล่าเรื่องราวของปีศาจแห่งความฝันให้เด็กๆฟัง อัลฟาอธิบายว่า ปีศาจแห่งความฝันไม่ได้ทำร้ายร่างกายโดยตรง แต่มันจะขังผู้คนไว้ในความฝันที่ไม่มีวันตื่น และดึงพลังงานออกมาเป็นอาหารของมัน นี่คือเหตุผลที่มันทำให้ทุกอย่างมืดสนิท การหลับตาจึงเป็นการตัดขาดการมองเห็นจากโลกภายนอกและจากปีศาจ
แล้วถ้าเราต้องหลับตาเพื่อป้องกันมันครอบงำ เราจะสู้ยังไงล่ะอัลฟา
เราต้องให้ปีศาจอยู่ในที่ที่แสงจันทร์ส่องถึง และต้องจัดการมันตอนมันกำลังครอบงำอยู่เท่านั้น
ขณะที่อัลฟาอธิบาย ผู้คนในเมืองเริ่มหลับไหลกันไปทีละคน
งั้นเอาอย่างนี้ พวกผมจะเป็นคนล่อมันเอง ผมจะล่อมันไปที่โกดังร้างหลังเมือง
เป็นแผนที่บ้าบิ่นมากพี่
เราจะล่อให้มันใช้พลังครอบงำเรา แล้วให้อัลฟาเป็นคนจัดการมัน
เวลาผ่านไปเมืองทั้งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยความมืด
ถ้าพวกเจ้าเตรียมใจกันพร้อมแล้ว ก็หลับตาลงซะ แม้ว่าพวกเจ้าหลับตา แต่พวกเจ้าจะเห็นแสงสว่างจากตัวข้าแน่นอน
อะเห็นแล้วครับ อัลฟาแสงสีส้มลาง
เอ้า อัลฟาทำแสงแบบนี้ได้สินะ
ดีมาก จงวิ่งตามแสงสว่างนี้ซะ ข้าจะนำทางพวกเจ้าเอง
เด็กๆหลับตาวิ่งด้วยความเชื่อมั่น
ๆ พี่อโลคงจะช่วยผมตอนอันตรายสินะ
อย่าได้กลัวไปเลยน้องชาย
ณโกดังร้าง
หนีข้าไม่พ้นแล้วสินะ <laughs> จงสัมผัสกับความมืดที่กลืนกินทุกสิ่ง
มันมาแล้ว หลับตา
ครับพี่
แค่หลับตาแล้วคิดว่าข้าจะทำอะไรไม่ได้งั้นเหรอ
หรือว่ามันโจมตีเราได้
เจ้าหนู ลืมตาแล้วสินะ จงถูกข้ากลืนกินซะเถอะ
ไม่นะ พี่อโล อัลฟา
ไม่ต้องกลัวน้องชาย พี่อยู่นี่ ตอนนี้แหละอัลฟา
พยายามได้ดีมากพวกเจ้าทั้งสอง ต่อไปนี้เป็นหน้าที่ข้าเอง
อัลฟามีประกายไฟสีส้มล้อมรอบ และบินพุ่งเข้าใส่ปีศาจ
บ้านะ นี่มันแสงอะไรเนี่ย
ความมืดของเจ้า เอาชนะสายสัมพันธ์ของสองพี่น้องนี่ไม่ได้หรอกนะ จงกลับไปสู่ที่ที่เจ้ามาซะ
ปีศาจเมื่ออ่อนแรงลง ก็ปิดผนึกตัวเองลงในกล่อง
พวกเจ้าทำสำเร็จ ความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาดของพวกเจ้า เอาชนะมันได้
ทันทีที่กล่องถูกผนึก ความมืดที่ปกคลุมเมืองก็หายไปในพริบตา ผู้คนตื่นขึ้นมาด้วยความงุนงง
เห็นตอนอัลฟาพุ่งไหม
เท่มากๆเลยพี่ ดีนะที่อัลฟาอยู่ช่วยพวกเราด้วย
มันถูกผนึกไว้ แต่พลังของมันยังคงอยู่ภายในกล่องนี้ ความมืดอาจจะยังคงรอโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้ง และครั้งต่อไปอาจจะไม่ง่ายเหมือนเดิม
แม้จะต้องเจอกับอันตรายเพียงใด แต่ทั้ง Aloe Aroi และอัลฟาก็สามารถผ่านพ้นมันไปได้ การผจญภัยที่น่าตื่นเต้นแบบไหนกำลังรอคอยพวกเขากันอยู่นะ
กด Like กด Share และ Subscribe เพื่อติดตามการผจญภัยของ Aloe และ Aroi กันนะคะ
ตอนต่อไป
เมื่อสัญลักษณ์แห่งโชคนำทางไปสู่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด
ต้องหาให้ได้เจ้าโคลเวอร์ซีกลีบ